สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำพาทุกท่านนะครับ มาดูมะม่วง มะม่วงอันนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันพันธุ์อะไรเพื่อนๆทุกท่านพอทราบว่ามะม่วงอันนี้พันธุ์อะไรช่วยบอกหน่อยนะครับ ลูกมันเป็นประมาณแบบนี้นะครับ อย่างเนี้ยนะครับ ตูดมันจะแหลมๆงอนๆแบบเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคือพันธุ์อะไรเป็นมะม่วงอะไรนะครับ แต่ในบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ที่จะเห็นอ่าตรงนี้นะครับนี่ต้นหนึ่งนะครับอ่านี่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่พวกเนี้ยจะเป็นมะม่วงอ่ากำปั้นทั้งหมดเลยนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ เป็นมะม่วงกำปั้นนะครับ แต่มันมีต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยนะครับ ลูกเขาจะงอนๆแบบเนี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ยครับแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ทราบว่ามะม่วงอะไรนะครับอันนี้ผมพาไปดูต้นนี้ อันนี้เป็นมะม่วงกำปั้นนะครับ อันนี้มะม่วงกำปั้นจะเป็นพวงแบบนี้จะลูกกลมๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ จะลูกกลมๆนะครับ จะกลมๆแบบนี้นะครับ นี่เรียกมะม่วงกำปั้นนะครับอ่าเพราะว่าตรงนี้มันมีสายพันธุ์เพราะมีต้นใหญ่นะครับ ต้นแม่เขาอยู่ตรงนู้นนะครับ ต้นแม่เลยครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยากรู้อยากทราบว่าต้นนี้คือ เขาคือพันธุ์อะไร ใครทราบนะครับ ช่วยบอกนิดนึง อยากรู้เนี่ยครับ มันคือสายพันธุ์อะไรครับนะครับ ถ้าใครทราบนะครับ ช่วยบอกหน่อยนะครับ สวัสดีครับ